ระวิวรรณ มหาคชาภรณ์ค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัท ดัชมิลล์ กรุ๊ปค่ะ Dutchie ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นโยเกิร์ตที่ไม่มีไขมันค่ะ แคลอรี่ต่ำน้ำตาลน้อยนะคะ ซึ่งทำออกมาเพื่อตอบสนองความต้องการไปอีกขั้นหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและต้องการที่จะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของรูปร่างนะคะ เพราะเรารู้ดีว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็มันส่งผลต่อความมั่นใจของทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญในปัจจุบันนี้มากๆค่ะ Dutchie ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เชื่อว่าสวยหล่อเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าสูงขาวหุ่นดีเท่านั้นนะคะ แต่ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะดูดีได้ในแบบของตัวเองนะคะ ขอให้เรามีความมั่นใจ และไอ้ความมั่นใจอันนี้แหละค่ะที่มันจะช่วยส่งพลังออกมา ให้เราสามารถทำในสิ่งที่เรารักนะคะ และเป็นประโยชน์ทำออกมาจนประสบความสำเร็จได้ค่ะ เรามองหาตัวแทนนะคะ ที่จะสามารถสื่อถึงความมั่นใจอันนี้ค่ะ ต่อไปได้ให้ถึงกับทุกคนได้นะคะ หลังจากที่เราได้พูดคุยกับ Art Story แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ เอ่อ เราก็มองเห็นถึงความมั่นใจที่น้องๆทุกคนมีในการทำสิ่งในสิ่งที่น้องๆรักนะคะ เราก็คิดว่าน้องกลุ่ม Art Story เนี่ยแหละค่ะ เหมาะที่จะเป็นตัวแทนของโปรเจกต์ที่เราคิดจะทำใน ใน ใน ในครั้งนี้นะคะ สำหรับการสื่อสารถึงเรื่องของความมั่นใจค่ะ เราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนดีไซน์นะคะ โดยเฉพาะเลยเพื่อช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนจะได้เห็นผลงานของน้องๆ ทั้งสามชิ้นที่เราคัดเลือกมา ซึ่งต้องบอกว่ายากมากนะคะ เพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยมีความสวยงามและมีความหมายในตัวมันเองนะคะ แต่ว่าเราก็ได้เลือกมาสามชิ้นนะคะ โดยที่จะมาเป็นตัวแทนของรสสาม รสชาติสามรสนะคะ คือมีรส original นะคะ รสสตรอเบอรี่และรสวุ้นมะพร้าวนะคะ ซึ่งแต่ละชิ้นงานเนี่ยมีความหมายในตัวมันเองนะคะ ที่สื่อสารถึงความมั่นใจนะคะ ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่ Dutchie ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าถ้าเรามีสุขภาพที่ดีนะคะ และมีความมั่นใจเนี่ย จะทำให้คุณเป็นตัวของคุณเองได้อย่างเต็มที่ และจะสามารถทำสิ่งที่คุณรักนะคะ ได้ประสบความสำเร็จต่อไปได้ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ ให้ทุกคนติดตามนะคะ กิจกรรมที่เราจะมีออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะผลงานของน้องๆจาก Art Story นะคะ โดยที่ถ้วยของ Dutchie เนี่ยนะคะ จะมี คิว อาร์ Code ค่ะ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะสแกนดูได้นะคะ โดยที่จะมีรายละเอียดบอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ Facebook Page นะคะ หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของตัว Dutchie เอง ยังไงก็ฝากให้ช่วยติดตามด้วยค่ะ